ครับ
กูคนสองกู
เริ่ม
เริ่มเลย
อ่ะกูคนสาม
ไอ
ไอ้แม่งกูคน้สาม
เอาแล้ว
อ่ะกูคนสุดท้าย
เอาเดี๋ยวกูต่อยแม็กก็ได้ท่านน่ะ
ยิงโดนชมพูก่อน
นี่ครับเสียต้าเรา
ไอ้กูทำงานแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวสลับไม้กันเล่นก็ได้
โอ้ โห
เฮ้ยไม่ได้มาถ่ายคลิปไปเลยไม่เป็นไร
นี่นี่นี่
ถ่ายคลิปเลย
ได้เหี้ย
เรากล้องต้องออกอ่ะ
ได้ได้ได้ มาเจอกับเสียแม็กเราเจ้าเดิม กับกลุ่มเดิมแหละไม่ต้องพูดอะไรมาก
ต่ำ
จากเดิมจริงๆแป๊ก
อี
ตามกูได้
เอาดิเอา
ไอ้เหี้ยแต้มรู้ไหม
นี่ เสียแบงค์ครับเสียแบงค์คนนี้
เอ้ยแม็กแต้มลบอยู่คนเดียวมึง
เล่นได้สองลูกเอ้ยเล่นได้ลูกเดียวเอ้ยสองลูกสองลูก
เสียต้าเสียต้า เสียฮอนครับคนนี้เสียฮอน
กูเล่นได้ยังเล่นได้หลายลูกเติบ
เอา เฮ้ยขาวเปลี่ยน
เปิดมาก็ลบสองไปเลยสิฮะ
แม่
ขาวเปลี่ยนแล้วฮะ
แม่นเกิน
เสียแบงค์เราขาวเปลี่ยน
แม่นโค
ต่อไปก็เสียโบ๊ทใช่ไหม
ได้
ใช่
เหลือเหลือสี
น่าน่า
กูบอกเลยถ้าเสียโบ๊ทเล่นอ่ะเสียโบ๊ทร่องไอ้เหี้ย
เสียโบ๊ท
น่า
เสียโบ๊ทไม่ได้หรอกเสียโบ๊ทถ่ายคลิปอยู่
มุดอย่างเดียว
น่า
เสียต้าครับ
ฮะ
อะไรอะไรอะไร
เสียฮอนก่อนเสียฮอนก่อน เอาละเสียฮอนเรา
กูมาแล้ว
เอ้ย
โอ้เพื่อน
อุ้ย เสียต้าเราโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
มิสเตอร์
สวย
คาบาน่า
เรียกแบงค์เรียกแบงค์
โชว์นิ้วโป้หน่อยโชว์นิ้วโป้หน่อย
ไอ้แบงค์ แบงค์
นิ้วโป้หน่อยนิ้วโป้หน่อย
มามาลอน
นี่นะเสียต้าเรา
มันกำลังแล้ว
อะไร
เอา
แล้วอะระวังมันจะเป็นหน้า
อุ้ย เกือบไปเกือบไป
มาหนึ่งครับ
ตรงกลางได้ป่าว
นี่นะครับเสียต้าโชว์นิ้วหน่อยครับโชว์นิ้วโป้หน่อยโชว์นิ้วโป้หน่อย
เออตรงกลางได้ป่ะ
สวย
เนี่ย
เสียแบงค์ครับเสียแบงค์
เออ
อยู่กลางได้ป่ะ
ว่า กูไปถึงนู่นดีกว่า
เอาเดี๋ยว เอ้ย
อย่าไว้ใจ
กูไม่หลายใจครับ
เอา
กูสิบใจ
เสียแม็กเจ้าดื่ม
เสียโซมเลย
เอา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 ให้ลง
เออผือกล้องมันชัดปะ
เสียแม็กเขาเปลี่ยนสไลด์
The real Mandy
เฮ้ยเราให้กูสวยๆนะ
ไอ้ควายลูกเนี้ยจ้า
เอาลูกสวยๆโชว์กล้องสักคนสักลูก
ต้องให้เพื่อนบอก
ยิงได้เหรอไอ้สัตว์
ได้
กูยิงได้อ่ะมึงยิงไม่ได้กูยิงได้อ่ะ
เอ้ย
ตัวทีมมันคนละคนกันได้ปะ
เอา ลูกสวยๆสักลูกโชว์กล้อง
ล่ากับตามันต่างกันนะมึง
ได้เดี๋ยวกูสวยๆดูสักลูก
มึงใส่เสื้อยุคไหน มึงดูกูใส่เสื้อยุคไหน อันนี้มันมาใหม่ยุคเก่า
ไม่ใช่
เย
ยุคต้นกำเนิดเขียว
้
นี่
ลงลบสอง
เอาขึ้นมา
เริ่มสอง
ไหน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 ใครยังไม่ได้แนะนำตัว
สอง นี่ไหม
ไม่เขียวด้านนี้
บ้าเขียวฝั่งนู้น
เอ้า
แนะนำตัวหน่อยนี่ชื่ออะไรนี่คนนี้ หืมเสียต้าไหมนี่
มึงแนะนำตัวทุกคลิปเลยสัตว์เอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวกูพาไปหาปลา
ไปแล้วไปแล้วโอ้ย
ไอ้บดไปถ่ายคลิปหาปลากูไป
สี่
เอ้ยได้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 ที่ไหนล่ะ
ว่างๆก่อน
ไง
วันเสาร์หน้าอะไรเอา
เอาได้เลยพี่น้องรอชมเลยนี่คลิปหาปลาคลิปหน้า เอ้ย
หายอีกแล้วแม่งนี่
ไปหวานหาแหวแห
หวานแหดักดักมองดักมอง ภาษาใต้บ้านเราเรียกดักอวนนะฮะ
ดักอวน ดักอ้วน
ดักจะ
<laughs>
ดักรัว
กวด ดักจะกวดอีกแล้ว
ติดติดอะไร
เออโอ้โหเหี้ย
ตาเสียตาเราตาเสียตาอุ้ย
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์
ตามกันเนี่ย
ไอ้แบงค์
ลูกนี้ไม่มีใครได้
เอาแล้วเสียตาเรา
เอาดิ
เสียแบงเราเอาแล้วเสียแบงเรานี่
อ๋อสู้อย่างเดียวอ่ะ
เรื่องเรื่อง
ดูครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเสียแบงอย่าเพิ่งยิงรีวิวก่อนรีวิวก่อนนี่นะครับ
แตงโมไอ้เหี้ย
นี่นะครับเอา เฮ้ย
ตะเลยตะเลยเลยแหละ
เราตะเลิด
ตก ตกโต๊ะแล้วนะจังหวะนี้ตกโต๊ะแล้วนะฮะ
ลูกตะเลิด ลูกตะเลิด
ไหนไหนเมื่อกี้ใครยิงคนนี้นะคนนี้นะ
เฮ้ย
ปวดหรือปกติ
จะติดชิงไหมเมื่อกี้
มันฟาวตกโต๊ะฟาวไม่นับ
เปล่า
ตกโต๊ะแล้ว
ฟาวเอาเอาลูกมานี่
ต้องต้องติด
ชนเนาะ
สวย สวยอะสวยหมดแล้วกูอ่ะ
ดิ
โอ้แม่งเอ้ย
ไม่
เอาเสียแม็กแล้ว สวย
โอ้ ไอ้เหี้ย
ตัวได้ไม่ได้ไอ้เหี้ยมันยิงไม่ถนัดอ่ะ
เสียฮอนเราครับเสียฮอนเรา เป็นยังไงครับอุ้ยนี่ไม่ลงครับไม่ลง
โอ้
อุ้ยเกือบเกือบเกือบ
สองขึ้นมาถามหลุมสองครั้งอ่ะไอ้เหี้ย
เสียตาเรา อุ้ย
คือไอ้แม่งแต้มลบเยอะสุดแล้วเนี่ย
มาหวะแต่ตัว
ตาใคร มึงลบหกก็มั้งนี่
ตาม
ตาใคร นำน่ะ
ตาตาเสียแบงค์กันแหละ
เอาเหรอยังไงวะ
เฮ้ย เอา
ลูกใครยิงอ่ะ
เฮ้ย ยี่
ลูกแง่ห้องเลย
ไดเดอร์เซอร์
ลูกแง่ร้องล่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
สวย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยให้กูให้กู
โอ้จ่อด้วย
เอ้ย
ไม่จ่อสัตว์
ไม่ได้
เดี๋ยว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 
ไม่จ่อไม่จ่อไม่จ่อครับไม่จ่อ
เอาโชกล่องหน่อยเสียฮอน
ไม่ได้เหรอไอ้เหี้ยเลยตรงนี้ไม่ได้เหรอ
เอาดี
เอาลูกไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกนี้ใช่ไหม เอา เฮ้ย
ดีกันไว้กันไว้ดีกว่าแก้ไอ้สัตว์
เอาวะ
ตาใคร
ตาเสียตาเสีย
ตายดิไอ้เหลืองเบอร์สิบอะ
เอ้ยเวทเก้ายิงเหรอ
นี่นะฮะตาเสียตาเบอร์สิบเรา
ไอ้เหี้ยนี่เบอร์สิบเหมือนกันเหรอ
อ่ะเสียตาเรายิง
ชายแดน
ลงหลุมไหน
ชายแดน
ฮึบอืม
ตากูวะ ตากูปะ ตากูเบ้า
ตามหัว
อ่ะตาเสียแบงค์ทีเนี้ย
มึงยิงหลุมไหนอ่ะโอ้ไม่มีให้หลุมให้กูกันกันไว้
หลุมดำ
<laughs> อ่ะ
บอกแล้วหลุมดำ
โอ้ย
โอ้โหมึงจะเอาดำจริงเหรอไอ้สัตว์พูดเล่นเฉย
เอาแดงเอาแดงให้ลงก่อนเถอะ
จอยเหรอ
เสียแม็กเสียแม็กเดี๋ยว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 
บัวละขอบอะกูบอกให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าแล้ว
โอ้ย
คือมึง
ตัดออก
ยิงไม่ได้แต่มึงก็ตบออก
ไอ้ด้ามึงก็ยิงดีซะ
คือกูจะเล่นยังไง
ผมว่าแต่เพื่อนไม่ดูตัวเองเงี้ย
นู่นนู่นลูกเต็มโต๊ะอยู่ลูกง่ายๆมึงว่ามึงไม่เล่นกันอ่ะ
ลูกนี้ก็ได้เสียเสียตา
กูแบบตึงไงไอ้เหี้ย
มึงเล่นลูกนี้ก็ได้มึงเอาดาบมาตามลูกมันอีกกูบอกเลย
เสียฮอนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูกลัวไม่ถือ
เอา เฮ้ยอย่างน้อยๆก็ไม่ถูกลบ
อย่างน้อยก็
กันไว้ดีกว่าแก้
ยิงไม่ลง
อ่ะเสียตาเราจะลงไม่ลง
เอาไปแบงค์
เอาอุ้ยเอาอะเสียต้าเรา
อืมมาหนึ่งแล้วยัดเค
มา สองไอ้สัตว์
very good very good
เออมาสอง
สองนะครับเสียต้าเบอร์สิบเรา
อะไรมียิงกูอ่ะกินชมพู
สีไหนครับสีไหนบอกด้วย
ชมพูดิ
ชมพูชมพู อุ้ย
ชักลงอีกแล้วแบง นู่นแบง
นี่
แบง
เสียแบงเรา
เออ แล้วแต่เลย
เสียแบงเรา
แค่แสดงความคิดเห็น
อุ้ยขาวลงซ้านี่เฮ้ยเหลืองเหลืองลงซ้านี่กู
กูทำไม่ใช่
ไอ้เหี้ยกูว่าไม่ได้ตัดคลิปหรอก
เสียแม็กเราครับเสียแม็กเรา
เผื่อว่าเราเอาคลิปจากไอ้เนี่ยไปลงเลยแต่ไม่ได้ตัดคลิป
เผื่อๆมันก็ต้องตัดออกหมดคลิปเลย
สวย
คำหยาบโคตรเยอะไอ้เหี้ย
เอาเสียแบงค์เรา
ไปยิงหวะคนนะ
เอาดี
เอ้ย
ต่อตาใครวะ
ตากู
ตาเสียต้าเบอร์สิบครับตาเสียต้าเบอร์สิบ
ตาแม่งตาให้ตาโคตรดีอ่ะ
ยิงไปลงยิงไป
เห็นหน้าหน่อยเสียต้าเห็นหน้าหน่อย สวย สวยอุ้ยสวยมากเลย อ่ะเสียแบงค์เราครับ
โอ้ยโลเกีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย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 
ไอ้เหี้ย
มาหนึ่งเอ้ย
ฟุก
ลบลบห้าไอ้ลบสาม
ฟุกฟุกลงนะฮะเมื่อกี้เสียแบงค์เรา
ฝีมือซัดๆดีแล้ว
อะไรนะ
ฟุกลูกกระโดดเฉยๆมันลบห้านี่ลบ
ตอนแรกแรกลบอะไร ลบสาม
ตอนแรกบทสาม
เออลบสามเหลือลบสอง
นี่ครับเสียแบงค์เราเมื่อกี้ เฮ้ย
โอ้ย
เอา
ลบสี่
ตาเสียแม็กสายแป๊กนะฮะสายดูดดิ <laughs> สายดูดนะฮะ
ตัวต่อใคร
เอ้ยเกือบลงเอ้ยเขาเกือบเปลี่ยนนะเมื่อกี้นี่
ต่อไปเซียด้าฮอตดอเสิร์ฟครับ
ไอ้เหี้ยกูจะทอกกับลูกที่มึงให้กูจริงๆเลย
นี่นะครับเสียด้า
กูว่าทำไมยิงไม่ลงสักทีเหี้ย
เสียด้าสายบน เอาครับเอ้ย
เซียด้ากินขี้ป่ะครับ
เอ๊ะ
เก็บแกเพื่อน
เอา
มาแล้วลูกนี้ได้แล้วนี่
ลูกนี่นี่
มาจริง
ดอเอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย อยากสีนี้อีกแล้ววะ
เอ้ยมึงกูให้มึงให้กูตัดคลิปอีกแล้วนี่ตรงนี้นี่
สีมึงไงไอ้สัส
หาใครก็ได้นี่มา
เรือน้ำเรือฮอน
เฮ้ยมาที่ละ
เคบอ
เฮ้ย
เฮ้ยสวยเสียตาเรา
เออ ไอ้ดู เหลือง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  เอาดิโบได้
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินเออ เอ้ยเออ
โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เท้าเปลี่ยนไม่เหี้ย
มาสามครับน้องๆ
เท่าไหร่แล้วครับเท่าไหร่แล้วครับ
กูแต้ม กูไม่มีแต้ม
สามสาม
เสียตาเราสามแล้วเสียแม็กแล้วล่ะ เท่าไหร่แล้ว
ไม่มีแก้ม
อ่ายังไม่มีนะ เสียแบงค์ครับเสียแบงค์ลบไปเท่าไหร่ครับตอนนี้
เสียแพ้ ใครยิงไม่ลงนี่โคตรโง่เลยลูกเนี่ย
เสียแม็กเอาให้ได้เสียแม็ก เอ้ย
มันลงแล้วกินดำต่อหน้า
เสียฮอนเราเสียฮอนเรา เอ้ย
คนจะจะนับอ่ะ
อย่าจะนับ
เอาเอาเอา
จะจะนับตึกกอกเดี๋ยวไป
ไอ้ชิ้นนี้มีคนกันตีเหรอ
เสียต้าเรา
วิ่งทะแยงมาด้วยมั้ง
ว่าทำไมมันเหนียวเหนียวมือไม่ได้ทาแป้งแน่เลย
จุ๊บมีหลายบทอะไร
เสียต้า
ได้
เออเอาดิเอากูปิด
ทาสีไม้ควาย
แม่งปิดรู
ได้
เสียต้าติดหมี
มึงก็ติดไอสัตว์เมื่อกี้
ไม่ติดธรรมดาด้วย
บอกเรากูเล่นสกอร์ยุทธเป็น
มา
นี่
ไม่เยอะ
สกอร์ยุดพอมึงอะ
สกูถอย
กูถอย
สกูยุด
สกู
สกอร์ไอ้ซัด
สกูถอยกระซอย
ไอ้สกอร์
ตาใครเนี่ยตากูเหรอ
เสียแบงค์เออใช่อยากรู้ไหมว่าทำไมกล้องชัด ซื้อมา
ตากูใช่ไหมเนี่ย
เฉพาะแบบนี้เลย
เฮ้ยตากูใช่ไหม
ขึ้นอะไรเหรอ
Oppo เอ สิบห้า
ไม่ซื้อ ไอโฟน เจ็ดหรอ
โอ้ยเอาว่ะ
ไม่ซื้อไอโฟนเจ็ดอ่ะบอส
มันมึงเหวอไอ้เหี้ย
บอสไม่ซื้อ ไอโฟนเจ็ดอ่ะราคามันตกแล้วอ่ะกล้องชัดดี
ดาดาตรงนี้ หลุมนู้น
เอาอะไรนะครับโปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อย
เอาเชี่ยกูกำลังแตะ
มันไม่ได้
กูบอกหลุมนู้น
โอ้ไปแต่ไม่มีตังค์เนี่ย
โปรโมทหน่อย iPhone อะไรนะ iPhone เจ็ดไหมเมื่อกี้
เออแต่แต่ลืมไปไม่มี
เอ้ย
กูบอกให้มึง
ตังค์ แต่ลืมไปไม่มีตังค์
บนเหี้ยอะไรมันติดขนาดนี้เลย
ไม่มีตังค์ไม่เป็นไรขอสปอนเซอร์เข้า
ขนาดด้วยเลย
คอนเสิร์ตไหนล่ะ
สปอนเซอร์เสียแบงค์ซีซ่า
ขวดสิบบาทแม่ขวดสิบบาทอยู่แถวนู้นน่ะ
อ้าว
สปอน
แถวร้านค้าเยอะแยะเลย
บ้านกูสิบสองโห
ไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
วาย
ดอ
เออ
กูซื้อก่อนไปตัดยางทุกวัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูเดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปตัดดีกว่าไอ้เหี้ยพรุ่งนี้ไปตัดยางดีกว่า
ใบเต็ม
เฮ้ย
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินไอ้หนู
เออ ไม่ได้ไม่ได้ช็อกช็อกช็อก
ช็อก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 
เอาลูกไหนสักลูกเถอะ เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ลงเฉย
เย็ดไข่โย
เอาว่ะ เอาว่ะ very good เลย
เอ๊ะแตกแต้มหายแบบมาหนึ่งด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
มันจะเสียว
เกือบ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 
เอา
กูไม่มีแต้มไอ้เหี้ยแต้ม
เสียแม็กสายสูบ
ตั้งแต่เกมเมื่อกี้เลยไม่มีแต้มสักที
เอ้ยเอาว่ะเสียแม็ก
มาหนึ่งเปล่า
มาหนึ่งมาหนึ่ง
เออ
เล่นสีในอุ้ยบูดิ
เสียแม็กเรามาหนึ่งแล้วครับ
เออ
บูอย่างงามอ่ะ ดังไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
กูเล่นน้ำเงิน
เอา
เออกูเล่นบูอ่ะ
กูบ้านมึง
กูเรียกบู
เฮ้ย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 
เอ้า
สวยเสียแม็ก very good โชว์นิ้วโป้งหน่อยโชว์นิ้วโป้งหน่อย
กูลง อีก
แล้วก็ลุกตัวเอง
ควายไอ้เหี้ย
นี่นะครับ
ไม่ฉลาดเนาะ
นี่นะครับนี่นะครับ
ลูกโดดเลย
ให้กูสอนไหม
ทำไงวะ
กูยิงเป็นอ่ะ
มึงเอาไปใกล้ๆตรงเนี้ยแล้วมึงก็กดลง
ยะ บอสักราช
ยกสูงสูงยกสูงสูง
แต่ว่า
ตามชม
ติดตามชมครับลูกนี้
ตามชมพู
ไม่ใช่ไม่ตามชมหรอกไอ้สัตว์
ตามแผล
ตากูทำช็อกโกแลต
ตายได้ ได้จะไม่ให้มึงใจลูก
เนี่ย ท่อนเมื่อกี้กู
เฮ้ยแม่ง
ไอ้แม็กลูกอะไร
ต้องไปใส่ดนตรี
ลบสอง
ลุ้นระทึก
ไอ้บ้า
ลบหนึ่งมันมาหนึ่งเนาะเอ้ย
เสียฮอนครับเสียฮอนเรา
มันมันมาหกมาหก
มาหกเหลือสี่
เออ
เสียฮอนเราครับ เอาไงเนี่ยเอ้ย
มาสี่ไหมกูอ่ะ
เรียบร้อยเสียฮอน
เรียบร้อยขาวเปลี่ยน
กูมาสี่ไหมกูมาสี่ไม่ได้เมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่มาสี่
สองไม่เป็นไร
สี่สี่ไม่ใช่เหรอ สี่หรือสอง
ไอ้เหี้ยแม่งมา
มาสี่มาสี่
เราสี่แล้วนะ
ตึงอยู่ได้เท่ากันเลยแล้ว
กูมาสี่ อ้าวอยู่เป็นโตหัวเลยนะ
เอ้ย
เล่นชิว
มาไม่กูเปิด
นี่นะเสียแม็กเรามาสี่แล้วครับ
กูเปิด กูเปิดล่างเซียนแล้วไอ้เหี้ย
เสียเสียต้าเรามาเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้มาเท่าไหร่แล้ว
มาสาม
มามาสาม
สร้างสร้างเสียน
ขอนุกก็ให้นุกแต่เธอ
นี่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 
ก็น่ารักจุ๊บจุ๊บ
แต่
สัมภาษณ์เสียแบงค์หน่อยสัมภาษณ์เสียแบงค์หน่อยเป็นไง
ๆไม่ ไม่แป๊กเหี้ย
เมื่อกี้เป็นอะไรครับเมื่อกี้
แม็กใครจะสูบดิ
ไม่ตั้งใจเล่น
เสียวนะครับ
ไอ้
อ่า อ่าโอ้
ขาวเปลี่ยนนะครับ
my god
ชมพูลงอีก
ขาวเปลี่ยน
โอ้
โอ้
นะครับขาวเปลี่ยน
my god
อุ้ย
เอาขาวมาดิตัด
ชมพูเกือบลงนะครับชมพูเกือบลง
อาพูด
จับไปด้วยนะ ใครตบจะปูลงกูบอกโคตรโง่กูบอก
แม็กแม็กไม่พอละไม่พอ
เสียแม่ครับเมื่อกี้เลยเมื่อกี้คืออะไรครับ
แม็กเนี่ยลูกกระโดด
เอาไหมสอน
โทรศัพท์ใคร
สอนอีกทีนึงสอนอีกทีนึงให้กล้องเห็น
เอามามามาตากูตากูตากู
สอนอีกทีนึงสอนอีกทีนึง
ลงหลุมหน้า
ลูกกระโดดครับ สวย
เอาได้
แก้ว
โทรศัพท์ใคร
เอาไอ้เหี้ยโบนเอาดอกลงเฉย
ลงครับพี่น้อง
เขียวเอา
เสียแบงค์อีกแล้วครับเสียเอ้ยไม่ใช่เสียฮอน
กู จากลบสองมา
ลบแต้มหาย
ลบแต้มหาย
อ่า
เขียวลง
ดอกเอ้ย
สวย
เพื่อ
เพื่อนมีโทรศัพท์อยู่
เพื่อ
ไอ้ต้า
ทำไม
เสียต้าครับเสียต้า
กูเหี้ยอะไรอ่ะ
บอกเมียมึงแน่มึงแทงนกอ่ะ
กูไม่กลัวหรอก
อุ้ยขาวเปลี่ยน
กำลังจะบอกเลย
แต้มหายสามแต้ม
กำลังจะบอกเลยว่าหาย
แต้มหาย
เอา
เมื่อกี้ครับคืออะไรครับรีวิวหน่อยขาวเปลี่ยนไหมครับ
ป่วย
เอ้ยขาวเกือบเปลี่ยนเมื่อกี้
ได้บอกโอ้ดูนี้
เอ้ย
นี่แม่
อะไร
กลับบ้าน แม่ใครโทรมา โทรมาว่าตาใครล่ะตามึงนั่นแหละ
ตาตามือแหละ
ดอกคือหยุดแม่ม
อ๋อ
เอ้ย เฮ้ยเกือบลงเกือบลง
ยาสูบไปเสร็จเอาไปทิ้งเอาไปแอบ เขากล้องมันไม่ดีหรอก
ได้ยิงยัง
เฮ้ยไปจับของมันดิจ้า
ยังยังกำลังจะยิง
เสียต้าเสียต้า
แบ่งกัน
เสีย
Smoking every day
เสียฮอนสายพูดมากเลยนี่
จะลงอยู่แล้ว
เฮ้ย
จะลงอยู่แล้วนี่ ตามไป
รีบเล่นนะนี่จะหกโมงแล้วนี่
รอแป๊บอย่าแคบ
เออ พวกกูอยู่ได้กูไปกลับบ้านทุ่มนึงกูยังได้
กู
กูกลับเที่ยง
เลย
โอ้ยกูกลับกี่ทุ่มอ่ะแต่ละ
คืนแก
นี่นะครับเสียต้าเรา
วัน แต่วันนี้กูต้องลืมไปวันนี้กูต้องไปตัดยาง เอาวางนกกูแล้ว
ตึงอยู่นี่
โอ้ย
ไม่ต้องสูบเลยครับ
ไอ้แม็กแต้มสองบาทกูไหม
อืมอืมอืม
เดี๋ยวนั้นนะว่าเออบอกฉันนะ
เฮ้ย
เอาวะคนไหน
เอาวะ
เล่นเสียตังค์กันเลยหรือ
เอาวะ
ลูกกี่บาทลูกกี่บาท
กูไม่ได้เก่ง
ลูกลูกห้าบาทก็ได้
กูบ่เก่งแต่กูก็บ่ย่านวะ
นี่นี่สัมภาษณ์หน่อย จะไปถ่ายคลิปหาปลาวันไหนนี่
วันเสาร์
ดาวกูไม่ไปแล้วหน้าดาวบอกน้ำลึกน้ำลึกกันดาว
เฮ้ย สวย เสียแม็กสุดยอดสุดยอด
ไอแม็กมาเท่าไหร่
เอา ไอ้แม็กไอ้แม็กไอ้แม็กมาห้า
ไม่เอาเหมือนวันนั้นนะ น้ำลึกอ่ะ
เสียแม็กสายสูบมาห้าแล้วครับ
มึงอย่าเช็ดนะมึงอย่าเช็ดนะ
เฮ้ยแก้ว
แล้วด่าด่าดูเลยมึงด่าดูนี่เดี๋ยว
ด่าบ่อยากด่า มึงยิงเครื่องเม็ด
สามแล้วครับ
ไอ้กูอีก
ยิงแค่เครื่องเม็ดก็พอยิงแรง
เฮ้ยเสียฮอนเรา
เดี๋ยวดิแต่ต้องรีบอะ
เฮ้ยดูบุหรี่เข้ากล้องเลย
กลัวเหี้ยเลยวะ บอกมาจับ
สวยเสียต้าเรา
เหี้ยเลยกูวะ
ลูกกระโดดไง
สวย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกู
ลง
จะสูบก็สูบไม่เป็นไรเดี๋ยวเบลอให้ลบตัดคลิปออก
เอาดิ
โอ้โหแม็ก
อะไร ลูกกระโดดละแม่
โดดโดดไม่ได้
แม่ลูกกระโดดได้เออโดดไม่ได้
โดดติดดำ
เอาแล้ว
ชิด
เสียแม็กเราเอาแล้ว
แล้วกูตบดำ
ตบผิดลูกแล้ว
เอ้ยขาวเกลือเปลี่ยน
แต้มหายกูตบผิดลูก
เอ็งด่าดูนี่ด่า เฮ้ยเนี่ยทำให้ตกใส่โต๊ะนี่
แต้มหายว่ะ
เดี๋ยวกูเหี่ยวใส่บ่เป็นหยังหรอกเปิดเหี่ยวใส่เลย
โอ้ยเหี้ยกูไม่น่าสูดเยอะเลยมึนหัวแล้วนี่
เดี๋ยวนี้เฮ้ยตาพันไหนๆเอาสองใบได้
ตากู
เอ้ยขาวเปลี่ยน
แต้มหายไอ้เหี้ยเปลี่ยนอ่ะ
มึนครับ
พี่ต้าไหน
เดี๋ยว
เสียตาเราเอา